มาฟังเพลงเด้อค่ะเพื่อนๆ เพลงนี้ก็มาหัดร้องเนาะค่ะเนาะ จากใจจำปี จากใจจำปีเด้อพี่น้องเด้อ ข้อยสิร้อง ข้อยมาหัดร้อง ข้อยสิไปประกวดนำเพิ่น ข้อยสิไปประกวดนำเพิ่นวันที่ 22 มีนา <coughs> ฟังนะคะทุกๆ คน จากใจจำปี คนลุ่มน้ำชี น้ำตาร่วงหล่น ก้ำกลืนฝืนทน พอได้ฟังข่าวสาวเมืองปากเซ เรื่องราวความรัก สาวจำปาสักโดนหักโดนเท เหลือใจแท้เด ฮักอ้ายพังเพ บ่เหลือเยื่อใย บ่ต้องข้ามโขง มาข้ามน้ำชี จำปีรออยู่ ห้องใจไม่ปิดประตู ยังคอยอ้ายอยู่พร้อมเป็นคู่ใจ จำปาไม่มอง สาวจำปีคนนี้ไง รับรองจะไม่เสียใจ โทรนัดมาได้ ส่งไลน์ทักมา เป็นห่วงหลายๆ เว้าจากใจบ่ได้เสแสร้ง ค่าดองไม่แพง อยากแต่งอย่ารอเวลา น้ำชีไหลเอื่อย แต่หัวใจไม่เปลี่ยนไปมา ขออ้ายเพียงคำสัญญา จะซับน้ำตา ดูแลแผลใจ ลืมสาวันเก่า เรื่องราวสาวโขงฝั่งซ้าย กลับมาฝั่งไทย มาดูแลใจคนที่ห่วงหา ถือเป็นบุพเพ บุญปางก่อนเคยร่วมกันมา จวบสิ้นชีวา จะรักภักดีคนนี้คนเดียว เนาะพี่น้อง มาร้องให้ฟัง มาหัดร้องนะคะ มาหัดร้อง มาหัดร้องเนาะ อาจจะบ่ทันถืกคีย์เพิ่นปานใด เพราะว่า แต่ร้องเสียงสดไปก่อนนะคะ แต่ร้องเป็นคาราโอเกะนี่ต้องไปหัดอีกนะ เพราะว่าข้อยจะเป็นคนร้องกับคาราโอเกะบ่ค่อยทันปานใด ต้องไปหัดร้องกับคาราโอเกะอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็มาหัดร้องเสียงสดให้เพื่อนๆ ฟังเด้อค่ะ ก็ติชมมาแหน่เด้อเพื่อนๆ เด้อ มันสิไพเราะบ่ไพเราะก็ได้เนาะ เพราะว่าข้อยจะไปประกวดวันที่ 22 มีนา ข้อยว่าสิลงประกวดนำเพิ่นเด้อพี่น้อง เป็นตาคือ เป็นตาไปประกวดบ่ ขอถามความสมัครใจแหน่ เออ ไม่ใช่ ขอถามแบบ ขอเสียง ขอซาวเสียงแหน่ว่าข้อยสิเป็นตาไปประกวดนำเพิ่นได้บ่ เออ ข้อยน่ะสมัครใจไปอยู่ดอก แต่ว่า อันซาวเสียงผู้เจ้าว่ามันสิเป็นตาคือบ่ มันสิเป็นตาไปประกวดได้อยู่บ่ มันไปประกวดวันที่ 22 มีนาเนาะ สิมานี่ ใกล้ๆ สิฮอดอีกอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง พี่น้องเนาะ ขอซาวเสียงแหน่เด้อ ซาวเสียงว่าข้อยเป็นตาคือบ่ เป็นตาคือ เป็นตาได้ร้อง ข้อยบ่ขอเอาชนะดอก ข้อยขอเอา ขอได้ร้องพอ เพราะว่าเนาะ เวลาไปร้องใส่คาราโอเกะ มันจะร้องไม่ค่อยคือเพิ่นสักเท่าไหร่เนาะ ไปบ่ทันเพิ่น ร้องใส่คาราโอเกะน่ะ ซาวเสียง ซาวเสียงเด้อพี่น้องเด้อ เอาบอกข้อยแหน่ว่ามันติชมว่ามันติดตรงใด มันเป็นตาแก้ไขหม่องใดเนาะค่ะเนาะ บอกแหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ เนาะ เพื่อนๆ FC ที่มารับชมคลิป คลิปนี้ก็สิจบคลิปแค่นี้ล่ะ สิไปหัดร้องเพลงก่อนเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบพระคุณ FC ที่มารับชมคลิปนะคะ บ๊ายบายพี่น้อง